รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ภาพการบริการที่เห็นคงไม่ได้ทำให้ผมมีคำถามอะไร เพราะนี่คือสิ่งที่ดีงาม ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในเวลาไหนก็ตามครับ ผมได้ติดตามการนำคติพจน์ของลูกเสือมาหลากหลายประเภทครับ อย่างลูกเสือสำรองนะครับก็คือทำดีที่สุด ลูกเสือสามัญนะครับก็คือจงเตรียมพร้อม และลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับก็คือมองไกล คราวนี้นะครับยังเหลืออีกหนึ่งประเภทครับนั่นก็คือลูกเสือวิสามัญซึ่งเขามาพร้อมกับคำว่าบริการ วันนี้นะครับผมอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินครับซึ่งเราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าคำว่าบริการของลูกเสือวิสามัญที่นี่เขาให้ความสำคัญอย่างไรครับ
สวัสดีครับ ผมไพฑูรย์พันชาตรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน สำหรับผลงานที่ชัดเจนในเรื่องของกิจกรรมลูกเสือวิสามัญ ตามคติพจน์ของคำว่าบริการนั้น วิทยาลัยของเรานั้นให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกิจการลูกเสือวิสามัญไทย แล้วก็กิจการลูกเสือวิสามัญโลก ซึ่งเราส่งลูกเสือนั้นไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Scout World Award นะครับ ซึ่งได้รับรางวัลมา หรือเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของยาเสพติด เรื่องของการบริการตามคติพจน์ ไม่ว่าจะเป็นต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ อาทิเช่น งาน ห้า ธันวามหาราช เราก็ได้ส่งกองลูกเสือนั้นไปให้บริการกับพ่อที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติทุกปีนะครับ ซึ่งเราก็ถือว่าเป็นเกียรติกับการที่ให้ลูกเสือนั้นได้ไปบริการตามคติพจน์ แล้วก็ยังมีผลงานในเรื่องของวันสำคัญทางศาสนา ซึ่งทางวัดที่จัดกิจกรรมก็ได้ให้กองลูกเสือของเรานั้นไปช่วยบริการในประชาชนแล้วก็พระภิกษุสามเณรในเรื่องของชุมชน เราก็มีการเข้าไปสู่ชุมชน ที่จะให้ชุมชนนั้นได้รู้จักว่าลูกเสือนั้นมีกิจกรรมที่จะบริการชุมชน การช่วยเหลือผู้สูงวัยนะครับ แล้วก็เรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์ ในชุมชนเรื่องความสะอาดและความเป็นระเบียบเรื่องข้อแนะนำอื่นๆ ซึ่งทางวิทยาลัยของเรานั้นก็ได้จัดให้กองลูกเสือนั้นเข้าไปมีส่วนสัมพันธ์และสร้าง คุณูปการให้กับสังคมในสิ่งเหล่านี้นะครับ งานสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์นะที่เช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษากองลูกเสือของเราก็จะไปร่วมกิจกรรมกับทาง คณะที่จัดนะครับในเรื่องของการให้บริการน้ำเครื่องดื่มหรือบริการแจกเทียนที่จะใช้ในการจุดเทียนชัยถวายพระพร กิจกรรมการถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าครับที่ทางวิทยาลัยเรานั้นได้ส่งกองลูกเสือไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มาถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับในช่วงที่ผ่านมาที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงอันนี้ก็มีการไปช่วยเข็นรถนะให้กับคนสูงวัยนะครับหรือไปจูงคนที่ที่เดินไม่ค่อยจะไหวแต่มีความตั้งใจที่จะมาร่วมงานถวายพระเพลิงพระบรมศพแจกดอกไม้จันทร์ทำดอกไม้จันทร์ที่จะไปใช้ในงานถวายพระเพลิงพระบรมศพในครั้งนี้เนี่ยนี้ถือว่าเป็นความประทับใจของกองลูกเสือของวิทยาลัยเราอย่างยิ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลูกเสือวิสามัญพรทิพย์พิมุบล อยู่กองลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชการลาดดำเนินค่ะ การให้บริการของหนูนะคะ คือการทำความดีแล้วเว้นความชั่วทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ กิจกรรมที่หนูภาคภูมิใจนะคะ คือกิจกรรม Messenger of Peace นะคะ หรือว่า เอ็ม โอ พี นะคะ แบบนี้นะคะได้มาจากสำนักงานลูกเสือโลกค่ะ ซึ่งกองลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชการราชดำเนินค่ะ ได้ทำโครงการลูกเสือวิสามัญบริการสืบสานประเพณีสงกรานต์ค่ะ ซึ่งแบบนี้นะคะเป็นที่น่าภาคภูมิใจของหนูมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลูกเสือวิสามัญสุวิตาแก้วพลอย มาจากกองลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินค่ะคำว่าบริการในความคิดของหนูนะคะ ก็คือการบริการเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฉพาะกับลูกเสือวิสามัญอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงการที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความจริงใจตั้งใจทำให้ผู้อื่นนะคะ ได้แก้ไขปัญหาของเขานะคะ โดยนะคะเรานะคะต้องช่วยเหลือนะคะ และทำให้ตัวเราเองไม่เดือดร้อนค่ะสำหรับหนูนะคะ กิจกรรมที่มีความภาคภูมิใจที่สุดนะคะ คืองานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ จากการที่ได้ไปทำงานนะคะในการปฐมพยาบาลนะคะ ช่วยเหลือประชาชนนะคะ ที่มาเข้าเฝ้ารับเสด็จนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ สิบ การเป็นลูกเสือวิสามัญนะคะ สามารถทำให้หนูได้ใกล้ชิด ได้ดูแลได้บริการประชาชนค่ะ ตามคติพจน์ค่ะ แบตมีชื่อว่า Scout of the World Award นะคะ หรือว่าชื่อย่อว่า เอส ดับเบิลยู เอ นะคะ ซึ่งภาษาไทยก็คือรางวัลลูกเสือโลกค่ะ รางวัลนี้ไม่ได้ได้ง่าย ๆนะคะ รางวัลนี้ได้มาจากสำนักงานลูกเสือโลกนะคะ เป็นแบตสากลค่ะ โครงการนะคะที่ทำให้หนูได้รับแบตนี้นะคะ คือโครงการลูกเสือรักโลกค่ะ ซึ่งโครงการลูกเสือรักโลกเนี่ยค่ะ จะเน้นในเรื่องของการดูแลแก้ไขจัดการปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
การบริการตามคติพจน์ของลูกเสือวิสามัญนะครับที่ผมมองภาพได้เด่นชัดเลยจากการได้พูดคุยกับพวกเขานะครับทำให้ผมเนี่ยได้รู้สึกถึงความชื่นชมและก็ภาคภูมิใจแทนพวกเขาครับที่เขานะครับมีโอกาสได้ให้ความบริการได้ทำประโยชน์นะครับให้กับสังคมชุมชน และก็ประเทศชาติครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าผู้ที่ได้รับการบริการจากพวกเขาเนี่ยก็คงจะได้รับความสุขโดยไม่น้อยเลยทีเดียวครับรวมไปถึงนะครับการที่ลูกเสือวิสามัญนะครับได้มอบความบริการได้ช่วยเหลือเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นนะฮะให้พวกเขาเนี่ยได้พ้นทุกข์นะครับแม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าตัวลูกเสือเองก็จะต้องได้รับความสุขด้วยเช่นกันครับ ติดตามชมรายการตามรอยลูกเสือได้ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับและครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจมานำเสนอบ้างไปชมกันเลยครับ